มาดูทางด้านลิเวอร์พูลกัน
ลิเวอร์พูลหน่อยครับ
ลิเวอร์พูลเมื่อวานจัด11ผู้เล่นตัวจริงต้องบอกว่าชุดใหญ่ที่สุดแล้ว
ชุด
ที่มี
ชุดหวังผลของเขาแหละ
ครับ
คือมาเอาแต้มแน่ไม่ได้บุกเอติฮัดสเตเดียมเพื่อจะยันเสมอแบ่งแต้มแน่นอนครับดูรู้เลย
ใช่
อืม
ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านอาริซงนะครับเซนเตอร์ใช้โกนาเต้กับฟาได
ครับ ฟานได
ขวาเนี่ยมีเทนซ้ายเป็น
ล็อบโบ
โรโบเนาะเมื่อวานใช้โรโบตรงกลางครับมี
ครับ ล็อบโบ แม็กอลิสเตอร์
แมกกากับกาเฟนแบกแล้วก็ตัวรุกมีโซโบ
ครับ ถูกต้อง ครับ
ส่วน 3 ตัวหน้านะครับจะใช้เป็นหลุยส์ดีอาร์ตเมื่อวานยืนหน้าเป้า
ครับ ครับแล้วก็
นะครับซ้ายเป็น
เคอร์ติสโจนเฉยเลย
เคอร์ติสโจน
ด้านขวาก็งง
เดาผิดเนี่ย
งง
งงตอนแรกคิดว่าไม่ใช่เคอร์ติสโจนนะน่าจะคิดว่าใช้ดีอาร์ต
ครับแล้วก็
แทนแล้วก็หน้าเป้าเป็นโจต้า
ถูกต้อง
โจตา
เพราะว่าโจต้าไม่ได้มีรายชื่อบาดเจ็บขวาก็เป็นซาร่ายืนปักหลักตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่
สรุปนะครับหน้าเป้าเป็น
ดีอาร์ตแหละครับ
ดีอาร์ต นะครับซ้ายเป็น
เคอร์ติสโจน
เคอร์ติสโจนขวาเป็นซาร่า
ครับ ถูกต้อง
ต้องบอกรูปเกมอย่างนี้ครับรูปเกมเนี่ยโอ้โหคู่นี้ทันกันจัด
ใช่
คือบอลเร็วกระพริบตาเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งบุกแล้วอะ
โคตรสนุกกับตอนแรก
ครับ
ถ้าอีกฝั่งได้บอลนะ
ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่ครับบอลจะอยู่กับทางด้าน
ซิตี้มากกว่าครับใช่
ซิตี้ซะเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องการครองบอลนะ
ครับ
ถูกต้อง
แต่เรื่องการเข้าทำครับลิเวอร์พูลดูมีรูปแบบมากกว่าดูมีแบบรูปแบบวูบวาบมากกว่า
อืม ถูกต้อง
มีโอกาสยิงเข้าไปได้
ด้วยความเข้าใจของกันและกัน
แต่เวลาซิตี้บุกมาหูหลังลิเวอร์พูลเมื่อวานนึกว่ายืนกัน
ตอนที่ลิเวอร์พูลมันขึ้นนำแล้วอ่ะมัน
ครึ่งหลังนะ
อะไรวะ มัน11ตัวจริงๆนะเว้ยพี่
รับ11ตัว
คือมันแดงเถือกเลยแล้วแบบว่า จะเจาะทางไหนเจาะรูไหนมันไม่เหมือนตอนที่ลิเวอร์พูลตอนที่เสมอกันอยู่อ่ะ
ครับ
จังหวะเข้าทำของลิเวอร์พูลอ่ะ มันเป็นความเข้าใจที่โคตรลงตัวเลยที่ผมบอก
อืม
อืม
เลยว่าต้องยอมรับว่าชั่วโมงเนี่ยพี่ๆเขาแม่งพยาหงจริง
อืม
ลูกจังหวะแทงตัดหลังแบ็คอ่ะ
อืม
แทงยังไงก็หลุดอยู่ที่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะทำกันได้แบบไหนแล้วพอ
จะเป็นใคร จะเป็นใครเข้าฮอตอะตรงนั้นอะ
ใช่แล้วพอแบบจังหวะแทงหลังแบ็คเสร็จปุ๊บแม่ง หันไปเจอไปทีนึงดีอาร์ตโอ้โหมึงไม่ต้องตามแล้วใช่ป่ะ
อืมวิ่งไม่ทัน
มันมีลูกไอ้ลูกที่ล้ำหน้าที่ไอ้อาเก้แม่งยืนชูมืออะเมออะ
อ่าโซวัสไล
ยังงงอยู่เลย
แม่งนิดเดียวเองเนี่ยจังหวะตัดหลังแบ็คลูกนั้นน่ะแล้วก็เป็นโซ
ครับ
ที่โซโบสไลส่ง
บอส
โซวัสไล
ให้
แล้วก็สุดท้ายแม่งไปล้ำนิดเดียวเองเนี่ย
เคอร์ติสโจน ถูกต้องคือเมื่อ
แต่คือจังหวะ
ล้ำ
วาน
เข้าทำของลิเวอร์พูลมิติมันดูแบบน่าดูมาก
แล้วก็ดูเด ดูขนาดว่าเขาแบบล้ำหน้าไปแล้วเขาเล่นต่อไปคือยิงเข้าไปแล้วแน่นอนแหละเขาน่าจะเห็น ผู้กำกับเส้นเนี่ยยกธงขึ้นมาแล้วเขายังให้คนดูเลย
ธงแล้ว ครับ ครับ
ใช่
เหมือนแบบเรียกเสียงอ่ะ คือไม่เข้าไม่เป็นไร
ไม่
อย่างน้อยได้ยิงแล้วอ่ะเออ
ได้เล่นในบ้านถ้าทางนั้นที่ไม่ได้เล่นในบ้านอ่ะไป
ใช่
อืม
หาแฟนบอลที่ตามมาเชียร์
อืม
คือเรื่องของบรรยากาศของแฟนลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้ต้องยอมรับเขาจริง
สุดนะ
สุดครับ
เพราะว่าเอาตรงๆอ่ะ ผมให้เมื่อวานนะ 35 นาทีหลัง
อืม
เป็นแมนซิตี้ที่เล่นบอลอยู่ฝ่ายเดียว
บุก 90%นะ
อืม
เหมือนลิเวอร์พูลแม่งแบบว่ามึงมาเลยมึงมาเลยแล้วแบบว่าโอ้โห11ตัวแม่งยืนแบบไม่มีช่องว่าง
มาเลย ซาร่าอยู่บนหัวกะโหลกอ่ะผมยังงงเลยอะปกติซาร่าไม่เคยลงมาขนาดนี้
เออ ไม่มีช่อง ใช่ขนาดซาร่ายังมายืนอยู่ใน เลยหน้ากรอบเขต
นิดเดียว
โกนิดเดียวเองอะนะ
หัวกะโหลกเขตโทษเลย
แล้วคือแบบจังหวะที่แบบว่าจะแทงแบบจะเอาง่ายๆจังหวะจะแทง 1-2หรือว่าจะเลี้ยงผ่านหรือว่าจะแทงลูกเลียดๆอ่ะไม่มี
ครับ ไม่ผ่านเข้าไปเลย
ครับ
ใช่แล้วสิ่งที่ทำได้คืออะไรคือยกหรือไม่ก็ตักข้ามฝั่ง
อืม
อืม
แล้วไปยกเข้าตรงกลางอ่ะโอ้โห
อืม
แน่น
ไอ้ฟาน
ฟานไดค์คน
ปักฟันได
ไดกับโกนา
เด
กับโกนาเต้อะ
เต้แม่งตัวอย่างโอ้โห
Twin Tower
เออ
โอ้โห
ก็เรียกหอคอยคู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีทรงเลยเมื่อวานถ้าทำใจแต่ว่าซิตี้มันก็ยังดีนะที่มันมีจังหวะวูบวาบหลายจังหวะที่เหมือนจะได้เหมือนจะมา
ใช่ เมื่อวานซิตี้อ่ะขาดหนึ่งอย่างคือผู้เล่นยิงไกลแถวสอง
ใช่
ใช่
ไอเนี่ยง้างโคตรบ่อยเลยไออะไรวะ ไอชื่ออะไรวะ
ใครกวาดิโอ
จอห์นสโตน
ไม่ใช่
ลิโก้ลูอิสเหรอ
เออลูอิสป่ะไอ
ที่หัวฟูฟู
ไอ้ปีกมันนะไอ้แบ็คมันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
โอมามามุช
ใครวะ
อะไร
ฟิลโฟเดน
ช่วงหลังอ่ะ
กูพูดจะครบแล้วนะ
ไม่ใช่
กวาดิโอเนี่ยนะไนโก้
เออเนโก้อ่ะ
กอนสเวสนะ
ลิโก้กอนซาเลส
เออแม่งง้างอ่ะง้างแต่ไม่เออง้างแต่ไม่เอา
แต่ไม่กล้ายิง
เออตัวใหม่
อ่ะหลายรอบมากตัวใหม่ใช่ไหมกอนซาเลสเนี่ย
ใช่ครับใช่
คือแม่งง้างคือผมคิดในใจนะถ้า เรายังพูดอยู่เลยว่าจังหวะเนี้ยเป็นเดอะบอยหรือเป็นโรดี้หรือแม้กระทั่งเป็นลูเบนดีอาร์ตอ่ะยังไงก็ต้องเอาแต่
ยิง
อืม
ไม่กล้าเอาเนื่องจากมันดูเหมือนแน่นอ่ะ
แต่สังเกตไหม สังเกตไหมเมื่อวานนะเอานี่เราไม่พูดถึงผลสกอร์เลยนะเมื่อวานนะที่ซิตี้พยายามบุก
อ่ะ
จากหน้ากรอบเขตโทษอ่ะ
ครับ
อ่ะ
แล้วก็พอเดอะบอยได้บอลนะผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยจะเข้าหาเดอะบอยเร็วมากพอเดอะบอยได้บอลปุ๊บจี้ติดประกบติดไม่ให้มีโอกาสที่แบบจะขยับเป็นมีโอกาสยิงอ่ะ
ใช่ ไม่ ให้เลยไม่ให้เลยใช่
คือเดอะบอยไม่สามารถ
ง้างตีนได้เลยอ่ะ
ใช่
ถูกต้อง
พูดกันแค่เนี้ย ง้างได้ไม่ได้เลย
คือเมื่อ
ช่วงหลังเป๊ปดูแปลกๆดู
อืม
ทะเลาะกับเมียเลิกกับ
แปลก
ไหนจะช่วงตอนเปลี่ยนตัว
เมีย หาเด็กใหม่
ๆเนี่ยอย่างที่ถ้าเกิดย้อนไปแบบไกลๆเลยจำได้มาที่เยอรมันมันใช้โทนี่โค้ชคอย
เครื่องหลังอีกนะ
อืม
cross บอลอ่ะ
อืม
เนี่ยด้วยความมันสมองของยูเลียนเนเกอร์มันอ่ะไอ้กุนซือของเยอรมันอ่ะ
ครับ
มันรู้ว่าพอโค้ชได้บอลอ่ะ ไอ้พวกสเปนอ่ะสเปนอ่ะวันนั้นที่มันเจอสเปนอ่ะมันจะมา counter pressing ใส่โค้ชแล้วโค้ชก็จะไม่สามารถวางบอลได้ใช่ป่ะแม่งเปลี่ยนเป็นเอาไปให้ไอ้กองหลังอ่ะไอ้
อืม อืม
ลูเดเกอร์
อืม
มันเป็นกองหลังที่วางบอลดีใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยสเปนอ่ะมันเหม่อมันไม่คิดว่าลูเดเกอร์จะต้องเป็นคนวางบอล cross บอลก่ลายเป็นว่าเปลี่ยนแผนมาให้ลูเดเกอร์แม่งมา cross
ครับ อืม อาเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนคน
อืม
แล้วได้ผลแล้วแต่ว่าเป๊ปเนี่ยทำไม
ให้บอล
มันเหมือนแบบเดิมๆอ่ะพึ่งเดอะบอยพึ่งเดอะบอยแล้วก็พอตอนหลังพึ่งเดอะบอยไม่ได้บอลแม่งจะไปอยู่ที่เนี่ยตลอดเลยเกาะตะข่ายตลอดเลย
โดกูโดกู
อ่ะโดกู
เออไอโด
ก่อตะข่าย
กัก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 
กูอ่ะ แม่ง
ตัวกักเลยเนี่ย
เหมือนแม่งเล่นเหมือนกันเลย
ไม่แล้วก็เมื่อวานเนี่ยจะบอกให้เมื่อวานเนี่ยทางด้านแมนซิตี้เจาะอยู่ฝั่งเดียวคือฝั่งเจเรมี่โดกูนี่แหละ
ใช่
ครับ
แล้วก็ เทนเนี่ยแน่นอนเมื่อวานเทนโดนเผารั่วเลยแต่ว่าเทนมั่นใจว่าหลุดจากกูไปอ่ะยัง
ถูกต้อง
มีข้างหลัง
มีฟานได
ใช่
มี
ซาร่าต้องลงมาเล่นช่วยเกมรับ
ยังมี เออ
เพราะว่าปกติไม่ค่อยเห็นอะ
ไม่รู้ว่าเขาคุยกันนะไม่รู้ว่าคุยกันหรือเปล่าว่าเฮ้ย มึงเข้าเลย
เออ
มึงเข้าเลยมึงโดนไม่เป็นไรเดี๋ยวกูซ้อน
เดี๋ยวกูซ้อน เออ
ใช่
และเทนโดนท่าเดียวตลอดสังเกตปะ
ใช่
โดกูบังบอล ปุ๊บพลิกปุ๊บเทนยืนเอ้าไปอีกแล้วเหรอ
มันโดนลูกอย่างนั้นตลอด
บังแล้วพลิกบังแล้วพลิก
ไปดูได้ไปย้อนเทปดูได้ 4-5 ลูก
แม่งท่าเนี้ยแม่งปึ๊บปึ๊บพลิก
คือ
พลิกปุ๊บเท
ปึ๊ก ไปหลุดหายตลอด
เฮ้ยกล้องไม่ทันกล้องไม่ทันกล้อง
นทำอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องทันเออโอ้โห
ไม่ทัน กล้องไม่ทันโอ้
เทนทำอย่างเงี้ย
โห
เออ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เออ
แต่คือพอหลุดไปก็เจอ
แต่ถามว่าไอโดกูอ่ะมันดูแบบขี้เลี้ยงแต่ว่ามันก็มั่วๆไปได้เหมือนเกาะจริงๆนะ
อืม
แล้วมันก็วูบวาบแต่ว่าไอ้ฝั่งนั้นอ่ะมันไม่ค่อยหลุดแต่ที่น่าแปลกใจคือไอ้ฝั่งขวาเนี่ย
อืม
ชาวินโยเนี่ย
อืม
เวลาไปตรงนั้นนะมันหลุดเข้าไปแบบวูบวาบปาดเข้ามาได้ตลอดแต่มึงไม่ไปขวาเลย
อืม ใช่
มึงเอไออะไรคิดไม่ออกมึงโยน
เทน
แม่งโยนไปนู่นนะโอ้ยโดกูแม่งอยู่จะขอบเส้นอยู่แล้วมันก็ต้องไปทะเยอทะยานเอาแล้วมันก็ต้องมันเหมือนมึงฝากอยู่แต่โดกูจนทำให้ผมรู้แบบว่า อะไรวะเป๊ปมึงเป็นอะไรวะมึงไม่ช่วยกูหน่อยวะเมื่อคืนแม่งแล้วไปเยอะด้วย
คือ คือ ไอ้
แม่งเลย โอ้โห
เป็นบอลเฉพาะกิจ
แม่งจริงนะคือแบบมันไม่มีการแก้เกมอ่ะ
โอ้โหแบบตายเลย
ไม่แล้วไอ้ตรงข้ามก็โทรจังเลยยิงลูกนึงก็โทรดี
แม่ง แล้วคือไอผมไม่เข้าใจว่าเนี่ยไอตรงเนี้ยมันตัน
เออ
อืม
ไอตัวกูมันจี้จี้จี้แต่มันไม่ปาดมันไม่ทำมันไม่ยิงทำไมไม่เอากิริตลงมาบ้าง
อืม
แล้วฝั่งขวาเนี่ยมึงไม่คิดที่จะบุกแล้วเหรอมึงไม่คิดที่จะเอาชาวินโยเล่น เบรนโดซินวากูไปไหน
อืม
คือมันหลายอย่างมากอะเมื่อคืนอะโอ้แม่งงุนหงิดว่ะโดนเยอะ
คือเมื่อวานเราเห็น
ไม่เป๊ปผมว่าเป๊ปพยายามใช้ตัวใหม่ใช้ผู้เล่นใหม่อ่ะหมายถึงว่า
ครับ
อยากจะสร้างเจนใหม่อยากจะสร้างเจนใหม่ใช่
ตัวผู้เล่นใหม่ ละทีมใหม่อ่ะ คือทีมใหม่เลยอ่ะ
ครับ ถูกต้องเข้าใจอยู่ครับ
แล้วก็ดูดิเมื่อวานคือมันต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเล่นแพ็คเกมรับโคตรดี
คือ ดี
แล้วก็เกมรุกอ่ะเข้าทำอ่ะพอได้สกอร์ที่ต้องการปุ๊บคือลิเวอร์พูลพักเกมรับพักเกมรุกเลย
ใช่
ไม่ได้คิดแบบว่าบุกต่อเพิ่มเติมอ่ะเน้นสวนกลับอย่างเดียว
แล้วนี่
ไม่สวนด้วย เปิดขึ้นไปนะตึ้มไม่มีใครตึ้มขึ้นไปไม่มีใครคือรับให้มึงรู้เลยว่ากูเอา
อืมไม่ มีใครวิ่ง
2-0 แล้ว
อืม
แต่ผมงงเป๊ปตรงนี้ว่าเกมแบบนี้มันต้องเกมแบบนี้มันเป็นเกมใช้สมอง
อืม
มันไม่ใช่ใช้ความสามารถมันไม่ได้ใช้ความอะไรที่มันจะขนาดนั้นเพราะว่ามันแน่นไปหมดแล้ว
อืม
ทำไมไม่เอา แบร์นาโดมาช่วยเคาะวะ
มายืนอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่คือมันก็รู้อยู่แล้วโดกูอ่ะมึงไปได้1ตัว2ตัวอาจจะไปได้
ครับ
ข้างหลังแม่งมีอีก3 4 5 6 7 8 9 10มึงจะไปยังไงวะ
ผมว่า กลิ่นมันก็โอเคนะผมว่าในช่วงตัวตอนเปลี่ยนตัวนาที70กว่า
ครับ
เอามามุดออก
เอามามุดออก
เออ
เอาลูเบนดีอาร์ลงโอ้โหกู
เอาตัวรับดีอาร์ตเข้า อีกตัวหนึ่งเอาใครออกเอาอันนี้นิโก้กอนซาเลสออกน่าจะเป็นโควาซิชมาเตโอโควาซิชลง
เอา ใช่ โควาสิตลง
คือพี่เข้าใจอารมณ์ผมไหมว่าแบบ โอ้โห2-1ช่วยได้หน่อย2-2นี่ข้ามฝั่ง มึงเอารูเบนดีอาร์ตลงแทนมามุดกูจะกลับมายังไงวะเนี่ยโอ้โห
ไม่จริงๆอ่ะน่า คือมันขาดจริงๆอ่ะอย่างที่เราเห็นน่ะถ้าเราดูบอลแบบเนี่ยเราดูบอลแบบเนี้ย
อะ เออ
เราพูดให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้แบบเหมือนเราดูเลยกัน
อ่ะ
ว่าเมื่อวานอ่ะซิตี้ไม่มีตัวเก็บกินแถว2เลยแล้วก็โอเคแหละหน้าลายเนี่ยอาจจะยืนกันแน่นเลยแต่
ใช่
ถ้าคุณได้ส่องบ้างอ่ะผมว่า แนวรับมันก็น่าจะไม่ได้ยืนแบบเนี้ย
ถูกต้อง
เราอะดูด้วยกันอยู่ใช่ป่ะเราดูด้วยกันอยู่แล้วจังหวะที่บอลแม่งมาเราร้องพร้อมกันว่าเอาตุ้มตุ้มแม่งง้างไม่เอาง้างไม่เอากูก็แม่งหงุดหงิดที่ไหนอะ
แล้วเมื่อวานต้องดูจังหวะซิตี้อ่ะอย่างลิโก้ลูอิสอ่ะ
อืม
ผมว่าพอเวลาลิโก้ลูอิสได้บอลอ่ะ บอลอยู่กับเขานานไปหน่อย
ใช่
ผมไม่ชอบมันเลยเนี่ยผมไม่เคยบอกว่าไม่เก่ง
ไม่เก่งอ่ะ
อ่ะถ้า
จริง
ถามผู้ชมทางบ้านเลยจริง
แล้วมันลงทุกเกมเลยไอเวน
เออ
มันอยู่กับอยู่กับไอ้นี่
ผมด่ามันตั้งแต่แรกๆเลย
มันไม่เก่งอ่ะ
นานไปหน่อย ก็มันไม่มีคายวอลเกอร์ไงคายวอลเกอร์ไปแล้ว
ใช่
โอ้โหแล้วมันก็ไม่เหลือใครจริงๆเลย
ไม่เหลือใครจริงๆสำหรับตรงนี้เนาะ
ในแบ็คขวา
ไปขอยืมบาเวเด้มาได้ไหมบาเวเด้แม่งทำได้ทุกอย่างอ่ะไปขอยืมเขามาได้ไหม
แต่น้องมันสู้ เฟเดริโกบาเรเดมาเลดเหรอ
อันนี้ไหม
เออ
เอานี้ได้ไหมเดียโก้ ดาโล
เดียโกดาโลไป
ก็
ได้ไหม
ขายอยู่แล้วให้อยู่แล้วให้อยู่
เอาไปเถอะ ให้
อ๋อเมื่อวานนี้ดูบอลด้วยกันว่าแล้วโทรหาใครไม่ติดเลยเมื่อคืน
แล้ว
โอ้โห
ปิดเครื่องเลยปิดโซเชียลด้วย
ปิดเครื่องเลยโอ้
กูรำคาญมึง
โหทีมงานอุตส่าห์เดี๋ยววัน
ไม่แชร์ด้วย
คือเอาจริงนะ
นี้
แม่งไหลไปไกลอีกแล้ว
โอ้
แม่คือว่า
โห คือโทรไม่ติดเลย
เนี่ย พอจบเกมแน่นอนครับ
ครับ
คนที่เล่นดีกว่าดูมีรูปแบบมากกว่าก็คงเป็นทางด้านลิเวอร์พูล
ครับ
ครับ
แล้วก็อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะไม่เหมือนเจเกนคล็อปแล้วที่จะเล่นเฮฟวี่เมทัลเล่นแบบเกมรุกตลอดเวลาเนี่ย
ครับ ใช่
ถูกต้อง
พอเปลี่ยนจากเกมรุกได้ประตูได้ผลแล้วปุ๊บ <coughs> เขาก็เปลี่ยนมาเล่นรับได้เนี่ยทำให้รู้ว่าลิเวอร์พูลอ่ะตอนนี้ครบเครื่องจริง
กลายเป็นคำว่าระบบ
เนี่ยคือครบเครื่องจริง
เข้ามากลายเป็นคำว่าระบบเข้ามา
ครับ
คือสามารถที่จะ ทำได้ทุกอย่างระบบรับระบบลุกระบบอะไรคือเขาสามารถ
เนี่ยผม
มันดี
control ได้
บอกนะจบกุมภาพันธ์นะสิ้นเดือนนี้เนี่ยต้องเตรียมหารถแห่ไปแล้วนะไม่งั้นคิวเต็มนะ
ครับ เต็มคิวเต็มผมยังหา
เพราะผมเห็นคนใน Facebook เนี่ย ตามคอมเมนต์สื่อโซเชียลต่างๆจองรถแห่ยังจองรถแห่ยัง
แต่ผมจองพี่โชคไปแล้วพี่โชครถแห่ครับ
จงแล้วนะ พี่จงแล้วนะ
คือผมเอาพูดตรงนะผมยอมรับว่าลิเวอร์พูลแม่งเก่งจริงช่วงนั้นแต่คือไม่อยากจะพูดเพราะ
อืม
ครับ
ว่ามันรำคาญคนรอบข้างน่าเบื่อ
ไม่ตอนแรกอ่ะ
คือมันเก่งอะเราดูเรารู้เราดูบอลเป็น
ไม่ตอนนี้ ในออฟฟิศเราอ่ะตอนแรกพี่คิดว่ามีเด็กลิเวอร์พูลไม่กี่คนนะ
เออ ใช่
พอมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มโผล่มา
มาจากไหนมาไม่รู้
มันผุดเป็นดอกเห็ดอ่ะ
เออ
แต่ผมเป็นคนแรกนะที่โดนด่าเนี่ย
คือ กูอะดูบอลเป็นกูรู้ว่าเก่งแต่มึงกูรู้แล้วจะมาพูดอะไรเยอะแยะ มันน่ารำคาญเจมส์พวกมึงอะแก๊งมึงอะ
แต่มันสนุกมันสนุกค่ะ
ไอ้พวกแก๊งลูกเจี๊ยบมึงอะ
ไปเรียกเดี๋ยวโทรหาท็อปพี่ท็อปกับพี่เกมหน่อยวะ
โอ้ยไปกันใหญ่เลย
โอ้ตายตอนนี้เอิด
เข้ารายการด้วยกันนะ
ไอ้เกมมายังดีหน่อย
เดิน นี่ตอนนี้เดินเข้าออฟฟิศกันนะรู้ไหมเดินงานไง เดินชูนิ้วกัน
ไอเกมอ่ะมันยังดีหน่อยตรงที่ว่ามันนิ่งๆมันพูดน้อยพูดน้อยต่อยหนักแต่ว่ามันก็พูดในสิ่งที่แบบว่า
อืม
หยับเรื่องจริงอะ
มันคือแบบว่ามันดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย ไอ้ท็อปอย่างเงี้ยท็อปนูเยสช่วงนี้เป็นไงวะนูเยสกับเซอร์เซ่ใครดีกว่ากันเมื่อวานที่ผมถามมันอ่ะ
อ่า
พี่ดูจากค่าตัวก็รู้แล้วคนเก่ง
วัดกันได้ทุกอย่าง
แม่งแต่ละอย่างไง
ผมยังมีอะว่าเมื่อวานเนี่ยผมยังด่าเทนนะแต่เขาชมเทนนะ
เพราะช่วงที่ไอ้นูเยสยิงไม่เข้ายิงไม่ค่อยดีท็อปทำไมช่วงนี้นูเยสมันเป็นยังไงวะอ๋อมันยังไม่เอาจริงพี่ทีมกำลังดีๆอยู่โอ้โหแต่ละคนแม่ง
ทุกอย่าง ทุกอย่างมันต้องให้เวลา
น่ารำคาญเลย
เมื่อวานก็นั่งยาวเลยเนาะนูนเยสน่าสงสารเหมือนกัน
ใช่ครับ
เนาะ
แล้วลงแล้วแกเห็นตอนลูกสูตรไอ้นี่ด้วยไง โซบอสไลกับซาร่าลูกสูตรอะโอ้โหฟุ้งเลยลูกนี้ซ้อมกันมาอย่างดี
ที่ หู นี่มันอยู่เมื่อคืนมันอยู่อย่างงี้หูมีลูกสูตรด้วย
แล้วเขาจะพูดแบบนิ่งๆแบบมึงตีนนะไอ้ท็อปสไตล์เขาแบบมึนๆเฉมๆช้าๆแต่แบบโอ้
<laughs> เออ เนี่ยมีคอมเมนต์มาคุณน่ารักกันจังบอกว่าอะไรให้เด็กหงได้ใจบ้าง
น่ารำคาญ
โอ
เถอะ ก็คือโอเคในฤดูกาลนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าทีม
้ย
ดีจริง
เขาระบบดีจริงๆแล้วก็มันเป็นโชคดีหนึ่งอย่างด้วยคือทีมใหญ่ๆที่ไล่ตามเนี่ยต่างเสียโมเมนตัมหมดไม่ว่าอาร์เซนอลซิตี้เองตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลวิลล่าเชลซีเนี่ยคือพวกเนี้ย
ใช่ครับพี่ มันยืน
คือไล่ตามยากอ่ะ
รักษามาตรฐานยืนระยะไม่ได้
อืม
เก็บมาตรฐานไม่ได้
แล้วกลับกลายว่าเป็นลิเวอร์พูลดีสุดก็โอเคยินดีด้วยเป๊ปคิดเยอะเหมือนเกม UCL ที่เจอเรอัลมาดริด
ใช่
ก็จริง
อย่างไอเกมที่เจอกับ UCL อ่ะผมเข้าใจได้เพราะผมบอกแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวเป๊ปแม่งมาข่วนหัวตัวเองอีกไอวันที่เจอกับมาดริดอ่ะเพราะว่าทรง
อืม อืม อืม
ที่จะไปเยือนในซานติโกเบนาบิวอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่วันนี้คือเล่นในบ้านแล้วคือเรื่องของสภาพความสดหรือว่าแรงจูงใจอะไรต่างๆอย่างที่ผมบอกว่าลิเวอร์พูลอ่ะ
ครับ อืม
มันโดนความเหนื่อยล้าเกาะกินแล้วอ่ะแล้วเกมมันจะต้องสู้กันอยู่ตรงกลางเรื่องของความฟิตเนี่ยซิตี้ทุกอย่างมันน่าจะดูดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
จังหวะเขาทำมันไม่ดูดีเหมือนลิเวอร์พูลไงสู้
คือ
อืม
ไม่ได้
กลางซิตี้สู้กลางลิเวอร์พูลไม่ได้เลยนะ
ใช่
เนี่ย
ไม่ได้เลยนะ
กลายเป็นว่าไม่ได้
ก็ถึงได้บอกว่า วันที่ rotation FA ครับที่เจอกับพิมันและแพ้
อืม
ครับ
วันนั้น ใครจะไปรู้อาจจะเป็นที่อาร์เนอร์สล็อตคิดถูกก็ได้ว่าเนี่ย
ใช่
กูโลวันนั้นกูยอมทิ้งถ้วยนี้ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม
อืม ใช่ เพื่อมาวันนี้
ใช่เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วไงว่าคาราบาวเข้าชิง
ใช่ เข้าจริงถูกต้อง
อืม
UCL เข้ารอบอยู่แล้ว
รอบถูกต้อง
เป็นอันดับหนึ่งด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมาลุ้น PremierLeague อีกถ้าคุณจะมาโฟกัส FA อีกเนี่ยนักเตะคุณจะไหวหรือเปล่า เนี่ยต้องดูตรงนี้
แต่จริงๆแล้ว FA มันก็น่าโฟกัสนะ
เพราะวัดก็คือเล่นวัดใจเลยไงเล่นวัดใจเลยไงจริง
เล่นวัดใจเลยก็คือพลาดไม่เป็นไรอะไรเงี้
squad depth
ย
squad depth หรือตัวที่เชื่อใจมันต้องมีมากกว่านี้ถ้าจะเอา
ๆจริง
FA ด้วยหรือหลายๆมากกว่านี้ก็อาจจะต้องรอสักสองสามหน้าหนาวก็
อืม ครับ อันนี้มีรูปนี่มีรูปกักโปด้วยเมื่อวานได้ลงอยู่แว็บหนึ่ง
แบบเดียว
แต่ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมาก
ลงมาทำอะไรหรือวะ เก่านะอาเน่เปลี่ยนตัวเก่านะ
ครับ
ลงมาช่วยเกมรับ ตัวมันใหญ่อะเอาไว้คอยมงออกอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้
อืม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 
อืม
อำนะ
ก็
เห็นไหมช่วงหลังอะ
ตัวมันสูงกว่าดีอาร์ส
ครับ
เออช่วงหลังอะมันลงมาเนี่ยมันไม่ได้ยืนปกติมันต้องไปยืนค้ำใช่ไหมนี่มันอยู่ในกรอบเขตโทษเลยไปยืนคู่อยู่กับพวกไอ้ฟานไดพวกโกนาเต้อะโอ้โหแล้วจะเจาะยังไง
อืม
พี่อับดุลบอกว่าเทรนต์เป็นแบ็คเกมลุกครับสล็อตใช้จุดแข็งของเทรนต์แน่นอนครับถ้าพูดถึงแบ็คขวาที่เล่นเกมลุกดีที่สุดใน
อืม
PremierLeague นะขนาดนี้ต้องชมเทรนต์ในโลกดีกว่า
ในโลกได้ไหมพี่ ในโลกได้
ในโลกก็ได้
ได้จริง
ไม่ บาเวเด้
ในโลกก็ได้
บาเบเด้มันกลาง
มันมาเล่นขวาแล้วตอนนี้
มันโอ้
อย่าเพิ่งเถียงกัน
ยเออ
ต้องบอกว่าเป็นเทรนต์นี่แหละ
เอา
น่า
ครับ
แต่เกมรับนี่คือไม่เอาเลยนะ
ใช่
เกมลุกปุบปับ
ตาลอยเลยนะเกมรับเนี่ย
ใช่
ซึ่ง
เฮ้ยคนดูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหฝากกดติดตามด้วยนะครับ
โอ้โหตกใจเลยทีนี้
182 คนอ่ะเรามาพิมพ์คุยกันดีกว่า
โอ้ อ่ะ
180 คนลองพิมพ์มาเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นคำถามมาเลยกันครับ
ได้ครับ
เราจะได้คุยกันเรื่อยๆ
ไม่แล้วคือวันที่ผมมาซด หงแดงแล้วเดี๋ยวแฟนหงเยอะเดี๋ยวกลายเป็นภาพจำเดี๋ยวมาใส่ผมยับอีกทีนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
ไม่เป็นไร กลัวอะไรอ่ะรถทัวร์เรา
พี่เพิ่งโละลานมันเปลี่ยนเป็นลานรถทัวร์ให้ป๊อปไป
อ่าลานเก่าของคุณกั๊กอ่ะเขา
ใช่เหรอ
แต่ไว้ให้คุณคนเดียวเลย
อืม
<laughs> คุณกั๊กคือใครงงอีก
เฮ้
คุณกั๊กตาข่าย
ยไปภาพหยุดอ่ะ
เอานิ่ง
เอาแล้ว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 
เอาแล้วว่าคนดูเยอะลุ้นแล้ว
แล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยถ้าจะพูดถึงแมตช์ต่อๆไปดีกว่าพูดถึงแมตช์ต่อๆไปเนี่ย
ครับ
ของทางด้านทีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเอยแมนซิตี้เอยอาร์เซนอลเองตอนนี้ผมว่า
อุต ครับ
ทุกทีมต่างไล่ลิเวอร์พูลยากแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นที่ไม่ได้เจ็บเยอะขนาดนั้นคือมันมีตัวผู้เล่นให้
ครับ
rotation เปลี่ยนกันบ้างกักโปก่อนเตะเนี่ยคือมีอาการบาดเจ็บนะแต่พอได้ลงแมตช์นี้ก็ถือว่าลงมา
ใช่ พร้อมอ่ะ
ขอสนิม
เรียกฟิตอ่
ถูกต้อง
ขอสนิม
ะลงมาเรียกแรงอ่ะว่างั้นเถอะได้มาวิ่งในเกมใหญ่ๆแบบนี้
ครับ ครับ อืม
นะครับ
นี่มาละ
ส่วนทางด้านแมนซิตี้ต้องบอกว่าโหยากเลยคราวนี้ตามยากเลยยิ่งห่างไปอีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมบอกเลยตอนนี้ลุ้นเต็มตัวแล้ว
ครับ ลุ้นแชมป์เหรอพี่
ลุ้นแชมเปี้ยนชิพ
เอาจริงนะผมก็อยากจะให้แมนยูเนี่ยไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ
<laughs>
จริงเหรอตกให้ไปเลยเหรอ
แล้วก็ตกไปแม่งไปไกลๆคือหลุดออกจากวงจรไปเลยเผื่อชีวิตผมแม่งจะดีขึ้นในการเดินบนเส้นทาง
มีคนถามแล้วมีคำถามมาแล้วพี่ว่าลิเวอร์พูลจะได้ถ้วย UCL ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
คือตอนเนี้ย
อคติอ่ะพี่อคติอ่ะ
ไม่ได้อคติไม่ได้
เด็ก แฟนหงส์อ่ะบอกว่าอะไรรู้ว่ากูจะจบที่หนึ่งทำไมเมื่อกูต้องไปเจอเปเช
เมื่อ ปารีส อืม
งานหนักจัดเลยนะ
มาแบบนี้อีกแล้วเหรอ
จริง
มาแบบนี้อีกแล้วเหรอ
คือ10นัดอันตรายก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านี้ก็10นัดอันตรายออกตัว
แล้วเนี่ย พอหลังจากนี้ก็
อันตรายเมื่อไหร่แล้วก็มามีนี่อีก3นัดอันตราย
อันตราย ที่เจอไอเนี้ย
วินไอเอเวอร์ตันวิลล่าแมนซิตี้
ล่าเมสซี่
ผ่านไปได้แล้วอันตรายเมื่อไหร่
อันตรายกี่โมง
นี่
นี่มาออกตัวในแชมเปี้ยนลีกปารีสแล้วพอเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวชนะปารีส
มี
ปารีสมีอะไรดีอันตรายเมื่อไหร่อีก
พี่ไข่แมวเกมเมอร์บอกว่าโซโบผิดกับนัดก่อนครับคือนัดก่อนเล่นไม่ได้ดี
ถูกต้อง ไม่ดีเลยครับ
วันนี้คือแบบโอ้โหโซโบแม่งวิ่งแบบ
ผมเถียงไอ้เจมอยู่ว่าโซโบมองยังไงมันก็ต้องเป็นคนที่ดี
ไม่ดี
มันเก่ง
ไม่ดีเกมก่อนเล่นไม่ดี
นอกจากหน้าตาที่มันหล่อน้อยกว่าพี่โอเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยนะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันเก่งโซโบมันเก่งมาก
เก่งนะ
ใครได้ MVP ครับเกมนี้ก็ไม่ช่วยไม่ได้โมซาร่าอยู่แล้วทั้งยิงทั้งแอสซิสต์
โมซาร่าเลย โมซาร่าอยู่แล้ว
ของจริงนะ
โอ้
โมซาร่า
ขอ
ช่วงที่กำลังบี้ขยี้กัน
ครับ
อืม
โมซาร่าเนี่ยคือเจ้าชายตัวจริงนะเพราะว่าอะไรว่าเพราะว่าบางโมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกเกี่ยวบอลติดเท้าลูกเก็บบอลลูกกระชากลูกแทงตัดหลังแบ็คลูกแทงกับลูกช่องสวยๆคือมีทุกอย่างเลยบางโมเมื่อวานคือแบบครบ
แล้ว
เครื่องเลย
แล้วใครเป็นคนตั้งไอ้มามุดว่าเป็นอะไรราชาอียิปต์เจ้าชายอียิปต์อะไรเนี่ย
เจ้าชาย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 
มันก็แค่เจ้าชายมันจะมาสู้อะไรเออนี่ราชาอียิปต์อย่างที่ผมพูดก่อน
อันนี้ราชา
เจ้าชายคืออะไร
เกมไหม เจ้าชายก็คือเจ้าชายอียิปต์ไง
แล้วราชาคืออะไร
ก็ราชาไงเจ้าชายกับราชาคือต่างกันนะ
เป็นพ่อเจ้าชายทีหนึ่ง เป็นพ่อเจ้าชาย
ต่างกันยังไง
ความยิ่งใหญ่มันต่างกัน
ทีหนึ่ง
พี่อย่าเพิ่งบอกมันไม่รู้เรื่องหรอกมันพูดอย่างนั้นแหละโอ้พี่ไม่พูดไอ้ราชาคือพ่อเจ้าชายคือลูก
ก็ไม่รู้ก็เห็นเขาพูดมา อ่า
ต้องบอกว่าโมซาลาห์จะมีอะไรเขาเรียกมันเป็น king shot เขาอะเป็นแบบเป็นลูกเนี้ย
ลูกเก่งอ่ะ
เข้าขวาล็อกซ้ายแล้วก็ยิงโค้ง
แล้วก็โค้งเข้าไปลูกสูตรเขา
เนียน
นะมีคำถามอีกหรือเปล่าถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวจะจบแล้วนะ
เออแต่ต้องบอกว่า
น่ามีไหมเอาลงหน่อยเอาลงหน่อยเอา
ก็
กลัวทำไมเปเชเคยตบมาแล้ว
ใน
ล่าสุดไปชนะมาอะไร
มันมีปีหนึ่งที่
ปีก่อนหน้านู้นไหมอ่ะ
ลิเวอร์พูลปีที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์คือเงื่อนไขคือลิเวอร์พูลต้องชนะเปแอสเช 2-0ถึงจะเข้ารอบเพราะในกรุ๊ปอ่ะมีนาโปลีมีปารีสมีลิเวอร์พูล
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เซเวนาชเวดดา คือลิเวอร์พูลต้องชนะปารีส2-0ถึงจะเข้ารอบ
อ่า
แล้วปีนั้นลิเวอร์พูลก็ชนะได้แล้วก็เข้าไปถึงนัดชิงเลยแล้วก็เป็นแชมป์อ่ะแชมป์ UCL 6สมัยอ่ะ
ครับ แต่ ผมบอก
ที่แมนยูได้แค่3สมัยอ่ะ
นะ
เสียดายเนี่ย
ผมบอกนะตอนเนี้ย คนคุมเปเช่คืออะไรหลุยส์เอริเก้ใช่ไหม
หลุยส์เอริเก้
ตอนนี้นะ
หูดีนะ
<laughs> มันใช้ทุกคนเป็นแล้วอ่ะมันเลิกทะเลาะกับอุสมันเดมเบเล่
มุดมันเดเบเล่
นู่นนี่นั่นนะผมบอกเปเช่ปีนี้โคตรน่ากลัว
แบดลี่บาคาร่า ขนาดมันไม่มีกองหน้าตัวเป้านะมันเพิ่งปล่อยมัวนี่ให้กับยูเวนตุส
อ่ะหมูนี้ไปแล้วนี่
ไปแล้วดีด้วย
ครับ
แล้วก็ไอเดมเบเล่นี่จากนักเตะกระดูกยุงสู่คนลุ้นบัลลงดอร์ได้เลยนะถ้า
เฮ้ย
มันเก่งมาตั้งนานแล้วแต่แค่ว่ามันโดนบารมีของเอ็มบัปเป้บดบัง
ติด เอาอีกแล้ว
อันนี้พูดเรื่องจริง
กัปตันทุกคนจะต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติกลัวเจ็บกลับมาเลย
เออเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี
ผมว่านะเรื่องนี้นะเรื่องกัปตันทีมชาตินะผมว่าแน่นอนแหละมันสำคัญอยู่แล้วอย่างกัปตันอะถ้าพูดถึงกัปตันเลยนะลิเวอร์พูลมีกัปตันกี่ทีมชาติ
หูเยอะนะ
โซโบซาร่า
ครับ เอนโด
ฟานได
เอนโด
เอนโด
หูเยอะนะอลิซอนเอ้ยอลิซอนไม่ใช่
อ่า อาริซอนไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
ดิอาร์
ใครอีกอะ ดีอาร์ด้วยไหม
ดีอาร์ตด้วย
เออลูโชด้วย
โอ้โหมันเยอะนะ
เยอะเนี่ยกัปตันทีมชาติเนี่ยถ้าพูดหลักๆเลยคือ
พอมานั่งนึกนึกก็เยอะนะ
มันกระทบกับลิเวอร์พูลแต่ผมเชื่อได้เลยนะผมว่าเรื่องพวกนี้มันสำคัญอยู่แล้วผมว่าลิเวอร์พูลก็ต้องมีแบบนอกในบ้างแหละบอกเฮ้ยอย่าใช้เยอะนะอย่างซาร่าเนี่ยตัวสำคัญเนี่ย
อาจจะไม่ได้โยกไปอ่ะ
ผมว่าโอกาส
ถ้ารายการทีมชาติไม่ได้สำคัญขนาดนั้นก็อาจจะ
อืม
คืออย่างอียิปต์เนี่ยคือดีลกับลิเวอร์พูลไว้เลยถ้าไม่ใช่แอฟริกันเนชั่นคัพหรือเป็นแค่เกมกระชับมิตรเนี้ย
อืม ครับไม่ให้ลง
คือซาร่าก็ไม่ได้ลงเลยนะ
อืม
คือก็ต้องดีลกันระดับหนึ่งก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีช่วงเบรกทีมชาติ
อืม อืม
ที่ค่อนข้างน่ากลัวเนี่ยแหละช่วงนี้แหละ
ใช่
และนี่ลืมพูดถึงเลย
ครับ
เมื่อวานลิเวอร์พูลเนี่ยผมลืมพูดถึงตัวหนึ่งคือวาโตรุเอนโด
ลงมาช่วงหลัง
เราลืมคุยกันเลย เอนโดเนี่ยแม่งคือ ผมเห็นเมื่อวานนะผมดูไลฟ์พี่ฟาน
อืม
บอกว่าเอนโดเหมือนซามูอ่ะ
อืม
คือคอยเก็บกวาดอ่ะคือ
ใช่
อาร์เนอร์สล็อตสั่งอะไรมาคุณต้องทำแบบนั้นตามแผนแล้ว
แล้วไม่
นี่พูด
พอไปย้อนดูนะ
โวย
แล้วขนลุกให้อารมณ์เหมือนใครรู้ป่ะ
รอยคีน
ไม่ใช่
เฟเจอร์
ให้อารมณ์เหมือนปาร์คจีซอง
ที่คอยลงมาเก็บกวาด
เชี่ยขนลุกเลยที่เซอร์บอกว่ามึงไม่มีหน้าที่อะไรเลยนอกจากว่ามึงทำยังไงก็ได้ให้เปียวโลไม่สามารถเล่นบอลได้
ตามอังเดปิโล เออทุกวันนี้มันยังเดิน
อืม
ชี้ดูดิขนลุกหน้าขนหัวลุกเลยเนี่ยให้
ตามอังเดปิโลอยู่ พี่รู้เลย
อ่า
อารมณ์เหมือนกันเลย
รู้เลยว่าทุกวันนี้มันยังเดินตามอังเดปิโลอยู่เลย
ทำไม
ก็มันเป็นผู้ช่วยของปิโลเนี่ยนะเออทุกวัน
หรอ ไอ้ปาร์คจี
ปาจีซอง
นี้มันก็เดินใช่
ซองอะนะ
เหรอ
ปาร์คจีซองเนี่ยทุกวันนี้มันยังเดินตาม
อันนี้เพิ่งรู้นะ คือ
อืม
ปาปิโลอยู่เลย
ตอนนั้นนะป๋าบอกว่า
เดินตามจนสนิทกันเลยเหรอ
เดินตามจนสนิทกันเลยอ่ะ
คือเกมนั้นจำไม่ได้ว่าแมนยู
แชมเปี้ยนลีก
มันแชมเปี้ยนลีกแหละว่าแมนยูมันต้องยันคือมันไปชนะมาก่อนหรือไงเนี่ยแหละแมน
รอบรอง
อืม
ยูอ่ะ
อืม
อืม
คือแพ้ไม่ได้
อืม
อืมอืม
เกมนั้นอ่ะ แต่หน้าที่อ่ะคือตอนนั้นอ่ะ เปียโลเนี่ย
ครับ
มันเป็นทุกอย่างของเอซีมิลานในตอนนั้น
ครับ
ป๋าบอกปาร์คจีซองว่ามึงไม่ต้องทำอะไรเลย
ภาษาอะไร พูดภาษา
โจจริงจ้ะ
<laughs> ไม่เล่นไม่เล่นอ่ะเปลี่ยน
ไม่เลยเหรอ
เบอร์ไปเบอร์ไป
ไอ้ปาร์คจีซองมันเป็นคนเกาหลี
อ่า
อ่า
ป๋ามัน
มันมีล่ามนะมันมีล่ามพูด
ป๋าพูดเกาหลี
สกอตไงป๋าให้คนญี่ปุ่นมาเป็นล่ามเกาหลีให้
ล่ามล่าม
อ๋อเหรอ
โอเค
เพื่อเพิ่มความวุ่นวายไปหน่อย
แต่
อ่า
ทุกวันนี้ป๋าก็ยังเสียใจอยู่นะกับการที่ไม่ได้เอาเหรียญแชมเปี้ยนลีกให้กับปาร์คจีซองทั้งที่เกมนั้น
อืม
ใช่
เขาทำดีขนาดนั้นนะ
ใช่ คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นจิ๊กซอว์ ตัวสำคัญเลยในเกมนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
เลยย้อนกลับมาเป็นอาร์เน่เนี่ย
เออเอนโดเนี่ย
มึ งมีป๋าเป็นในนี่หรือเปล่าไอดอลหรือเปล่า
อีกแล้ว
เออ
เอาเอนโดเอาคนเอเชียที่แม่งมีพลังงานแบบนี้มา
แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันพยายามจะให้เป็นรองให้ได้นะ
พยายาม ให้ไปลองใช้เรียว
เอาจริงมึงเลียน
เออ
ไปลอง
แบบ
เออ
แต่
มึงดูวิธีการใช้มึงดูวิธีการใช้มึงเลือกคนที่มีพลังงานที่แบบว่าเอ้ยกูไม่ได้มีฝีเท้าไม่ได้เขาเรียกอะไรอะคาร์ดบอลกูไม่ได้เหนือชั้นอะไรขนาดนั้นแต่กูมีจุดเด่นคือการวิ่งสู้ฟัด
มันพยายามจะให้เป็นรองให้ได้นะ เอ้ยเห็นคนดูพิมพ์ว่าอะไรบอกน้องป๊อปไปเรื่อยแล้วอะไร
ไม่ใช่ในเรื่องจริง
แต่นี่นะผมมีข้อดีกว่าละ
โอ้ อ่ะ
เอนโดเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเก่งกว่าเกาหลีใต้
เก่งกว่ายังไง
ก็เบอร์หนึ่งของเอเชีย เก่งกว่าปะล่ะ
เออ
เบอร์หนึ่งของเอเชีย
อ๋อนี่เขาจำได้เขาบอกคนยิงเปเชวันนั้นคือเฟอร์มิโนครับบ๊อบบี้เฟอร์มิโน
อื้อหื อสุดยอดขอบคุณครับว่านานมากเลยนะปีที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์อ่ะ
นานมาก จากเด็กหงครับนะครับสวัสดี่คุณบุญมีด้วยครับ
นี ครับ
นะครับอ่ะนะครับประมาณนี้แล้วกันวันนี้คุยสนุกสนานมากนะครับขอบคุณน้องป๊อปกับน้องเจมส์ด้วย
ครับ อืม ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็นะครับท่านผู้ชมทุกท่านณขณะนี้เลยกดติดตามเราหรือยัง
ใช่
อืม
อยากฟังรายการฟุตบอลมันๆแบบนี้คุยกันแบบว่าถึงพริกถึงขิง
ครับ
อาจจะใช้ภาษาไม่สุภาพด้วยต้องกราบขออภัยนะ
อืม
คือ
ใน
ครับ
อย่างที่บอกว่าเราผมอยากให้อารมณ์เหมือนเราคือครอบครัวกันมากกว่า
บางทีเนี่ย มันเหมือนเพื่อนคุยกันอะ
เราคือพวกกันนะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดจะให้ผมไปนั่งพูดแบบ
เชิงวิชาการ
ไม่ได้
ถ้าพูดกันแบบตรงๆอ่ะมันคือคนที่เขาอยู่ในวงการนี้พวกผู้ใหญ่ที่
อืมดังๆเออสปอน
เขาสุภาพดังๆอะไรอย่างเงี้ยที่ข้อมูลเขาแบบ
ลึก
จ๋าจ๋า
ภาษาสำเนียงอะไรแบบว่าเพราะๆแบบนั้นมันน่าดูกว่าไหมอ่ะ
อืม
แล้วแบบตรงๆอะนะ
นะ
แล้วเรามารู้จักกันแบบพวกพ้องพี่น้องกันดีกว่านะ
เรา
ครับ
เพราะอย่างน้อยๆ
ก็อยากจะ
คุณไป ดูแบบนั้นอ่ะคุณไปแซวเล่นคุณไปด่า
เขาด่าครับ
เขาบล็อกนะเขาบล็อกนะ
ไปด่ากลับมาแล้วคุณมาคุยกับผมได้เราคือพวกกันทั้งนั้นนะคือรายการเราคือพวกกัน
นะครับก็อยากมีเขาเรียกว่าอะไรรายการตัวเลือกนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้ว
อ่า
ครับ
กันเพราะว่า
ใช่
ฟุต
90 นาที
เพราะฟุตบอลคือเรื่องของ
เป็นเรื่องของ 90
ของ 90
90
นาที
นาทีนะ
นาทีนี
เอ้ย
่
ทุก
มี
ครับ
คนที่มาดูเราคือเพื่อนพ้องพี่น้องครอบครัวเดียวกันหมด
สโลแกนด้วย
อื
ครอบครัวอีกแล้ว
ม
วันนั้นมันก็เล่นครอบครัวไปคนหนึ่งเนี่ยได้ข่าว
เฮ้ย
ที่บอกนั่งกินเหล้ากันแล้วบอกพี่หนูเป็นครอบครัวเดียวกันนู่นนั่นนะสักพักลากเขาไปเล่นเฉย
อื ม เรื่องจริงมาดูอยู่วะเนี่ยดูอยู่วะเนี่ย
อ้าวตาลอยเลยตาลอยเลยดูอยู่เนี่ย
ดูอยู่วะเนี่ย
ช่วงหลังดูบ่อย
ดูอยู่
โอ้ยเรียบร้อยนะ
ดูบ่อยด้วยเหรออ๋อเหรออ๋อโอเค
แล้ว
แต่ไม่ใช่หนูนะคนที่ดูอยู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หนูเพราะว่าเรียกหนูเหมือนกันทุกคน
ไม่ใช่อีกคนนึง จะได้ไม่ขัดข้อง
การผิดพลาด
นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็
ครับผมมา
ครับ
ฝากกดติดตามเราทุกช่องทางเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่จันทร์หน้า
ครับ
สำหรับวันนี้ครับผม3คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ